สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2565 นะครับ พาทุกท่านมาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่เคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในการวิธีการปลูกในแบบฉบับของสวนครูตั๊บนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาได้ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนแล้วนะครับ เราก็มาให้การรดน้ำต้นไม้นะครับ วันนี้เนื่องจากสภาพอากาศที่เริ่มจะแห้งนะครับ เริ่มจะแห้งเข้าสู่ฤดูหนาว ตอนเช้าอาจจะมีน้ำค้างนะครับ ลงอาจจะมีความชื้นระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ดังนั้นเราก็ต้องรดนะครับ รดน้ำนะครับ รดน้ำต้นทุเรียนรดอย่างน้อยก็ 20 นาทีนะครับ เนี่ยสปริงเกอร์ 20 นาทีนะครับ 3 วันครั้งนะครับ 3 วันครั้งหรือ 2 วันครั้งครับ วันนี้ผมก็จะรด ช่วงนี้ก็ 2 วันครั้งนะครับ อาจจะถี่หน่อย เพราะว่าดินมันก็เริ่มแห้งนะ อากาศก็แห้งนะครับ ลมหนาวมาอากาศก็เริ่มแห้งนะครับ นั้นกล้วยนะครับ กล้วยของเราก็เริ่มออกหวีนะครับ เครือใหญ่พอสมควรนะครับ ต้นพริกไทยนะครับ ไว้สำหรับผัดเผ็ดกบของเราก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แตกใบ ส่วนต้นทุเรียนก็แตกยอดนะครับ แตกยอดแตกกิ่งใบเรื่อยๆนะครับ ก็ยังเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้อยู่คงที่นะครับ ในส่วนของถั่วพูก็ได้เก็บกินตลอดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นถั่วพูสีม่วงนะครับ สีม่วง อันนี้เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ไว้ทำพันธุ์ต่อ อันนี้ก็คือเป็นการดูแลนะครับ ส่วนหญ้านะครับ ก็จะใช้วิธีการเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเอานะครับ ไม่ถางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำลายระบบราก จะทำให้ต้นนั้นทรุดได้นะครับ ต้นนั้นเหี่ยวเฉาได้นะครับ ดีไม่ดีตายได้นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำก็จะใช้เนี่ยน้ำในบ่อเนี่ยบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบตรงนี้นะครับ ต้องใช้น้ำที่เป็นน้ำธรรมชาติจะดีที่สุดนะครับ น้ำสระน้ำบ่อยิ่งน้ำที่เลี้ยงปลาแบบนี้ก็จะมีปุ๋ยเยอะพอสมควรนะครับ ค่า pH อะไรมันก็ดีนะครับ ไม่กระด้างนะครับ ไม่กระด้าง แล้วก็ เหมาะที่เราจะใช้รดผัก การเจริญเติบโตก็จะดี พืชก็สามารถดึงไปใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีธาตุอาหารอยู่ในน้ำด้วยนะครับ เป็นปุ๋ยในตัว นี่ก็คือเป็นบรรยากาศเทคนิคนะครับ ที่สวนครูตั๊บ อาจจะรกนิดหนึ่งนะครับ มันก็เป็นการรักษาหน้าดินนะครับ แล้วก็หญ้าเราก็ไว้ให้วัวของเราต่อไปนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็แตกนะครับ เห็นไหมครับ แตกยอดแตกใบ โอเคนะครับ วันนี้พามาหาดูต้นนะครับ ทุเรียนแล้วก็ต้นพริกไทยนะครับของเรา เดี๋ยวก็จะใส่เอามูลวัวนะครับ ที่หมักไว้มาใส่นะครับ มาใส่รอบๆนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ปูนนะครับ ปูนขาวนะครับ ปรับสภาพดินมาใส่ด้วยนะครับ ก็เป็นการดูแลเบื้องต้นนะครับ มาแชร์กันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวนครูตั๊บเกษตรผสมผสาน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ